สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการเล่นอย่างหนึ่งที่ผมจะสังเกตเห็นมือใหม่นะครับ บางคนเนี่ยเล่นผิดพลาดบ่อยๆในเรื่องของการดันสาย Vibrato นะครับ มันจะทำให้การเล่นเนี่ยฟังดูไม่น่าฟังไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราดันสายแล้วเนี่ย อันดับแรกคือมันจะต้องตรงกับเสียงนะครับ เนี่ย แต่พอ Vibrato แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการที่เราทำให้เสียงสูงขึ้นนะครับแล้วก็กลับเข้ามาที่เดิมเนี่ยได้อย่างแม่นยำเป๊ะเนี่ยมันจะทำให้น่าฟัง ซึ่งถ้ามันหลุดเนี่ยหลุดโฟกัสของเสียงเดิมเมื่อไหร่เนี่ยจบเลยนะฮะ มันจะฟังดูเพี้ยนแล้วก็ฟังดูแบบว่าตลกไปเลยนะครับ อย่างเช่นเราเล่นเนี่ย เนี่ยแกว่งไปมาแกว่งไปมามันจะไม่มีจุดเนี่ย เราคือการดันสายแล้ว Vibrato เนี่ยมันสามารถเลือกได้สองทิศทางก็คือดันขึ้นนะครับ เนี่ยดันขึ้น เนี่ย มันจะฟังมันเสียงดุดันขึ้นนะครับ กับ Vibrato ลง ลงมา มันจะฟังดูหวานนะ แต่ถ้าดันขึ้นมันจะดุ นะครับ แต่ฉะนั้น เราจะต้องวิ่งกลับมาหาเสียง ให้ได้นะครับ นะประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นข้อมือมันจะต้องมีล็อกอยู่สองล็อกคือล็อกที่ดัน นะครับให้ตรงเสียงกับล็อกที่ต่ำหรือล็อกที่สูงขึ้นนะครับแล้วกลับมาล็อกเดิมให้ได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องสร้างในเรื่องของความจำกล้ามเนื้อในการดันสายสองล็อกเข้ามา จำแรงดีๆแล้วก็น้ำหนักที่ใช้ดีๆ คือถ้าไม่ไม่ได้ดันดันสายเนี่ยจะเป็นการเล่น Vibrato ที่เสียงสูงขึ้นอย่างเดียวนะครับ พอดันสาย ถึงแม้เราจะเขย่าเร็วแค่ไหนก็ตาม นะครับจะต้องไม่เสียระดับพิษนะระดับที่ ตรงเสียงกับที่ดันสายเข้าไปนะครับเพราะถ้าเสียเมื่อไหร่จะแย่ทันทีเพราะฉะนั้นหัดสังเกตดีๆตรงนี้นะครับไม่มีแบบหัดนะครับอยู่ที่เราฟังได้ยินเสียงอย่างเดียวเลย เนี่ยลองดูนะ สูงขึ้นกลับมาคืน เนี่ย นะไม่แกว่งนะเนี่ยเพี้ยนเลยนะ ต้องตรงอย่างนี้เลยครับ โอเคลองฝึกกันดูครับผม